ท่านที่เคารพครับ ผมนายสมศักดิ์ชวกีรติพงศ์ กรรมการผู้ก่อตั้งมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอ รองประธานมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอ ในฐานะประธานกรรมการจัดงานวันเจ้าพ่อพะวอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดงานนี้เพื่อเทิดวีรกรรม และรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านกับนักรบผู้กล้าหาญทั้งหลาย เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ผมจัดขึ้นมาในนามของมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอ ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดทั้งมวล ได้ร่วมกันจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกๆวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ณ ศาลใหญ่บนขุนเขาผาวอ โดยทุกครั้งจะได้รับเกียรติจากนายอำเภอแม่สอด ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เมื่อ สองร้อยสี่สิบ ปีที่ผ่านมา ลุปลายเดือน สิบเอ็ด ปีมะแมสัปปตศก ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด กองทัพข้าศึกได้กรีธาทัพหลวงผ่านด่านแม่ละเมา เพื่อตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ เจ้าพ่อพะวอมีศักดิ์ฐานะเป็นในด่านแม่ละเมา เมืองหน้าด่านของไทย ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านนำกำลังไพร่พลที่มีเพียงหยิบมือเดียว เข้าหาญปะทะกับข้าศึกศัตรูอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ทุกคนยอมตายถวายชีวิตณยุทธภูมิด่านแม่ละเมา วีรกรรมอันห้าวหาญกับเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ของท่าน แม้ว่าท่านจะมิได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณ ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล กับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหาอัจฉริยะบุคคลผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ แต่ถือได้ว่าท่านเป็นข้าแผ่นดินที่มีความจงรักภักดี ที่รับราชการเป็นในด่านผู้รักษาประตูเมืองด่านแรกของชาติไทยที่มีความสำคัญยิ่ง ในการรักษาความเป็นเอกราชอธิปไตยของชาติ ให้ยืนยงคงมั่นมาตราบเท่าทุกวันนี้ วีรกรรมอันห้าวหาญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านและผู้กล้าทั้งหลาย จึงวนเวียนสถิตเป็นเทพยดารักษาเมือง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดตากมาตราบเท่าทุกวันนี้ ในพิธีบวงสรวงสักการะจึงคราคร่ำไปด้วยผู้คนมากมายหลายพันคน เข้าร่วมพิธีสักการะในพิธีอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ จึงเป็นประวัติการณ์อันยิ่งใหญ่ ที่มียวดยานพาหนะจอดทอดยาวไปไกลหลายกิโลเมตร ผมในฐานะประธานจัดงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ร่วมกันจัดสร้างเหรียญเจ้าพ่อพะวอ รุ่นขุนศึกปกากยอ สองร้อยสี่สิบ ปี ประกอบพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตขอพร แปด วาระรวม เก้าสิบเก้า วัน และพิธีพุทธาภิเษกสวดมนต์ตั๋นอีกครั้งหนึ่งในวันเจ้าพ่อพะวอ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มณฑลพิธีศาลเจ้าพ่อพะวอขุนเขาผาวอ เพื่อมอบให้แก่ผู้พิทักษ์หัวเมืองชายแดนกับพี่น้องประชาชนที่เคารพศรัทธาต่อท่านเจ้าพ่อพะวอที่ร่วมพิธีแบบหมดแล้วหมดเลยอันหนึ่งมูลนิธิเจ้าพ่อพะวอได้จัดสร้างรูปหล่อลอยองค์ย้อนยุคต้นแบบจากรุ่นหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยเก้า ถวายแด่วัดมาตานุสรณ์บ้านแม่กืดหลวงวัดปูแป้บ้านแม่ระเมากับกองทุนเพื่อคนยากไร้เพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์และปฏิสังขรณ์เสนาสนะของวัดจำนวน สามพัน องค์เพื่อให้สาธุชนได้เช่าบูชาไว้สักการะบูชาอีกด้วย พระคุณท่านเจ้าพ่อพะวอเสมือนหนึ่งเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนทั่วไปที่เคารพนับถือเทิดทูนในดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน และนับวันที่ยิ่งขยายออกไปจนทั่วประเทศแล้วในขณะนี้ มีผู้กล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านว่า เจ้าพ่อพะวอมีพลังอำนาจเป็นมหัศจรรย์สามารถดลบันดาลความสุขความเจริญความนิรันตรายทั้งปวงแก่ผู้ที่เคารพนับถือ พิธีบวงสรวงสักการะวันเจ้าพ่อพะวอ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เพื่อให้ทุกท่านเข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ในพิธีบวงสรวงที่โบราณอาจารย์เชื่อว่าสามารถดลบันดาลความสุขสำเร็จความนิรันตรายทั้งปวง เป็นความเชื่อความเคารพศรัทธาว่าเป็นการต่อชะตาเสริมดวงชะตาเสริมมงคลชีวิตเสริมบุญบารมีให้ดีขึ้นได้อย่างปาฏิหาริย์และอัศจรรย์ที่สุด
ดังกึกก้องเสียงร้องคำรามข้าศึกนามอาแซวุนกี ยกพลมุ่งตีกรุงธนบุรีศึกครั้งนี้ใหญ่เกินกำลัง เมืองหน้าด่านของพระเจ้าตากต้องลำบากเมื่อพบทัพใหญ่ เข้าประจันไม่เคยหวั่นใคร สู้ศึกใหญ่มิได้รังรอ การด่านแม่ละเมา สุหลังเขาไม่ให้ใครรุกรานเจ้าพ่อพะวอชาติเชื้อชายชาญนักรบกล้าหาญแห่งแผ่นดินไทย คืนข้างแรมใกล้เพ็ญสิบสองเลือดเจิงนองทั่วพื้นปัตตภี เพื่อแผ่นดินยอมสิ้นชีวีสมเกียรติศักดิ์ศรีนายด่านพะวอ ร่างถูกฝังเชิงเขาคือสุสานเป็นตำนานคุณเขาพะวอ เหลือวิญญาณไว้บนบานคอ กราบพ่อพะวอให้ท่านคุ้มครอง
เจ้าพ่อพะวอเป็นชายชาตินักรบชาวกะเหรี่ยงมีศักดิ์ฐานะเป็นนายด่านแม่ละเมาเมืองหน้าด่านของไทยในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านและไพร่พลคอยดูแลรักษาหาข่าวแจ้งเหตุไปยังเมืองตากเมืองระแหงอีกทอดหนึ่งเมื่อมีเหตุหรือข้าศึกศัตรูรุกล้ำแดนมา ลุเดือนสิบเอ็ดตุลาคมปีมะแมสัปปตศกพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด กองทัพข้าศึกเคลื่อนทัพมายังไทยโดยผ่านมาทางด่านแม่ละเมาเจ้าพ่อพะวอตัดสินใจนำกำลังไพร่พลที่มีอยู่เข้าปะทะกับข้าศึกอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวทุกคนยอมตายถวายชีวิตณยุทธภูมิด่านแม่ละเมา วีรกรรมอันห้าวหาญและดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเลื่องลือไปทั่วเป็นการประกาศศักดิ์ศรีให้อนุชนทั่วไปได้รับรู้ว่าท่านคือชายชาตินักรบผู้กล้าของไทยในอดีตกาล
ปราการด่านแม่ละเมา ชาวไทยภูเขากะเหรี่ยงปากายอ ปกป้องเมืองไทยนักรบพะวอ ไม่อาจรอทัพระแหงชาติราวป้อมปราการด่านแม่ละเมา สุลังที่เขาไม่ให้ใครรุกรานเจ้าพ่อพะวอชาติเชื้อชายชาญนักรบกล้าหาญแห่งแผ่นดินไทย คืนข้างแรมใกล้เพ็ญสิบสองเลือดเจิงนองทั่วพื้นปัตตภี เพื่อแผ่นดินยอมสิ้นชีวีสมเกียรติศักดิ์ศรีนายด่านพะวอ ร่างถูกฝังเชิงเขาคือสุสานเป็นตำนานคุณเขาพะวอ เหลือวิญญาณไว้บนบานคอ กราบพ่อพะวอให้ท่าน คุ้มครองป้อมปราการด่านแม่ละเมา ชาวไทยภูเขากะเหรี่ยงปากายอปกป้องเมืองไทยนักรบพว ไม่อาจรอทัพระแหงชากังราวป้อมปราการด่านแม่ละเมา สู้หลังพิงเขาไม่ให้ใครลุกลานเจ้าพ่อพะวอชาติเชื้อชายชาญนักรบกล้าหาญแห่งแผ่นดินไทย ป้อมปราการด่านแม่ละเมา ชาวไทยภูเขากะเหรี่ยงปากายอปกป้องเมืองไทยนักรบพว ไม่อาจรอทัพระแหงชากังราวป้อมปราการด่านแม่ละเมา สู้หลังพิงเขาไม่ให้ใครลุกรานเจ้าพ่อพะวอชาติเชื้อชายชาญนักรบกล้าหาญแห่งแผ่นดินไทย